รางวัล
สิบเอ็ดด้วยสิบเอ็ดสิบเอ็ดรางวัล
โอเค ลุ้นครับลุ้นลุ้น
ได้แก่
แกแกแก
ของเรา
ของรางวัลหมายเลขยี่สิบเก้าจากพี่
ขอแสดงความยินดีกับ คุณอรวรรณเอียดทอง
ได้แล้วไปแล้วที่หอ
หมายเลขสี่สิบครับผม ตอนนี้ที่โหไม่รู้ว่าโหดีใจหรือว่าโหเพราะว่าที่เรายังเหลือไว้ชิงทอง
ที่หนึ่ง
โอ้มึงโอ้มึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
วันนี้มีมีเป็นลายดอกนะคะมีลายดอก
ครับ
ไปแล้ว แบบนี้นะคะ
ที่ดักคาเฟ่นะครับร้านกาแฟของเรา
สี่สิบหกนะคะหมายเลขสี่สิบหกนะคะ ผู้โชคดีนะคะที่จะได้รับนะคะจาก
รวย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 
คุณกัญญาวรสิทธิชัยค่ะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไม่รู้สินะ
ช่วยนะครับ
เครียดหนักครับตอนนี้เครียดหนักแล้วนะ
ผู้โชคดี
ผู้โชคดีได้แก่
คุณสุวัสดิ์อัครพงศ์
เข้าหัว
ผู้โชคดีนะคะที่จะได้รับรางวัลหมายเลขแปดนะคะได้แก่
แรงดีมากคนนี้นะครับปีเสื้อแข็งเลยอนุวัฒน์พัฒนาชีว
คุณอนุวัฒน์ได้ครับ
เห็นตั้งแต่ไกลนะคะ
มากนะครับ
ผู้โชคดีนะคะได้แก่คุณจิดาภาเบญจ ไม่ไม่อยู่นะคะ
ได้รับรางวัลจากท่านอาจารย์วิษณุพงศ์โพธิพิรุณนะครับจากโรงเรียนจากตัวแทนนะครับ
ด้วยแล้ว
ขอบคุณครับ ลำดับต่อไปครับผมลำดับที่สี่สิบห้าครับผมขอเรียนเชิญ
มาแล้ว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  มาแล้ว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  เอาวางมอง อ่า นี่ สอบมามา
ถึงนั่นเองเอาไปหาไม่ครบ
แต่ไม่ครบด้วย วัดอะไร
วัดหนองรีนครเอ้ยวัดหนองรีอำเภอพนมสารคามอำเภอฉะเชิงเทรา
โอ้ ผู้โชคดีได้แก่ น้องวราพรพิกชาติครับ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเลย
เข้าวัดเข้าวานะลูก
อีกสองคนนะ อีกสองคน ได้ซองผ้าป่า
อ๋อจับของจับของขวัญกันเหรอครับ เชิญเลยครับ อ่าผู้ที่ได้ของขวัญครับเชิญทางซ้ายมือได้เลย
เขียวกินน้ำนะครับ เขียวกินน้ำ
โอ้
ใครยังไม่ได้รางวัล
คุณพรพี่ต้อยนะครับที่บอกไป
รางวัลทองคำฮะ รางวัลทองคำรางวัลทองคำ
ครับดีเป็นผู้ชายครับ
ผู้ชาย
ผู้ชายยกมือครับอ่า และเป็นผู้ชายที่เป็นสาย สนับสนุนครับ
เฮ้ยเฮ้ย
และผู้โชคดีได้แก่
รอลุ้นนะ รอลุ้นนะ
คุณอานัทซึ่ง อ่า ครับ ก็ หนึ่งสลึงนะครับ ครับ ก็ถือว่าสมควรนะครับเพราะยกมือด้วยนะครับก็